ฉันไม่เคยชอบห้องพระของลุงเลย ตั้งแต่จำความได้ ห้องนั้นเป็นห้องเล็กๆ อยู่ชั้นบนของบ้านไม้สองชั้น มีหน้าต่างบานเดียวที่มักจะปิดแน่น ผ้าม่านสีเหลืองซีดกรองแสงแดดให้เป็นสีทองอ่อนๆ ที่ดูไม่สดใสเอาซะเลย แต่กลับให้ความรู้สึกหม่นหมองชวนขนลุก ลุงของฉันเป็นคนที่หลงใหลในการสะสมพระเครื่อง ลุงใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการเสาะหาพระ จากที่ต่างๆ บางองค์ก็ซื้อมาจากวัด บางองค์ได้มาจากการแลกเปลี่ยน และหลายองค์ก็มาจากคนแปลกหน้า ที่นำมาขายให้ถึงบ้านเลย ลุงไม่เคยปฏิเสธที่จะดูพระสักองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระแท้หรือพระเทียม ท่านมักจะพูดเสมอว่า พระทุกองค์มีประวัติของตัวเอง ต้องให้เกียรติทุกองค์ ตู้พระในห้องนั้นมีมากมายหลายตู้ เรียงรายจนเกือบเต็มห้อง แต่ละตู้เต็มไปด้วยพระเครื่องหลากหลายรูปแบบ ทั้งพระเก่า พระใหม่ พระกุ พระเนื้อผง พระโลหะ บางองค์สวยงาม บางองค์ก็ดำคล้ำจนแทบมองไม่เห็นรายละเอียด แต่ลุงจะคอยทำความสะอาดและจัดวางอย่างพิถีพิถันเสมอ ฉันยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ลุงกลับมาพร้อมกับพระองค์สุดท้ายที่ท่านได้มา เป็นพระพุทธรูป องค์เล็กสีดำสนิท ไม่มีประวัติที่ชัดเจน คนขายบอกแค่ว่า เป็นพระเก่าแก่จากวัดร้างแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ลุงดูตื่นเต้นกับพระองค์นี้มาก ท่านบอกว่ารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา แต่สำหรับฉัน ทุกครั้งที่มองพระองค์นั้น ฉันกลับรู้สึกอึดอัดจนต้องหันหน้าหนี หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ได้พระองค์นั้นมา เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น ตอนแรกเป็นเพียงเสียงแปลกๆในห้องพระตอนกลางคืน เสียงเหมือนมีคนเดินย่ำไปมา ทั้งที่ลุงล็อกห้องไว้เสมอ บางครั้งก็มีกลิ่นธูปลอยมาจากห้อง ทั้งที่ไม่มีใครจุดธูปเลย ลุงบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง แต่ฉันสังเกตเห็นว่าลุงเริ่มซูบผอมลง นอนไม่ค่อยหลับ และมักจะพึมพำคำที่ฟังไม่รู้เรื่องคนเดียวในห้องพระ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงร้องของลุงดังมาจากห้องพระ เสียงนั้นน่ากลัวมาก ทั้งตะโกนและครวญคราง พวกเราวิ่งขึ้นไปดู แต่ประตูห้องถูกล็อกจากด้านใน เราต้องใช้เวลาพังประตูเกือบสิบนาทีกว่าจะเข้าไปได้ และภาพที่เห็นก็ทำให้ฉันต้องกรีดร้อง ลุงนอนแน่นิ่งอยู่กลางห้อง รอบตัวท่านมีพระเครื่องกระจัดกระจายเต็มพื้น เหมือนมีใครสักคนโยนทิ้งออกมาจากตู้ ที่น่าตกใจที่สุด คือรอยไหม้บนผนังห้องที่เป็นรูปร่างคล้ายคนยืน และพระองค์สีดำที่ท่านได้มาล่าสุดวางอยู่บนอกของท่าน ร้อนจนควันยังลอยขึ้นมา เราถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หมอบอกว่าลุงเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น สีหน้าของลุงตอนที่เราเจอ มันเป็นสีหน้าของคนที่เห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวมาก หลังจากงานศพของลุง ครอบครัวก็เลยตัดสินใจเก็บห้องพระไว้เหมือนเดิม เพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่าน แต่เรื่องประหลาดก็ยังไม่จบ ทุกคืนจะมีเสียงสวดมนต์ดังมาจากห้องนั้น บางครั้งก็เป็นเสียงหลายคน บางครั้งก็เป็นเสียงเดี่ยวที่ฟังดูเศร้าโศก เราเปลี่ยนกุญแจห้องหลายครั้ง แต่ทุกเช้า ประตูก็จะเปิดอ้าอยู่เสมอ พระเครื่องในตู้ก็เริ่มเปลี่ยนตำแหน่ง บางวัน เช้ามาก็พบว่าพระบางองค์ถูกวางกองรวมกันที่พื้น บางองค์ก็หายไป แล้วกลับมาปรากฏในที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เช่นในอ่างน้ำ ใต้หมอน หรือแม้แต่ในตู้เย็น มีคนในบ้านหลายคนบอกว่าเห็นเงาดำๆเดินผ่านระเบียงตอนกลางคืน ได้กลิ่นธูปที่ไม่มีใครจุด แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ พระองค์สีดำที่เป็นองค์สุดท้ายของลุง มันมักจะปรากฏในความฝันของทุกคนในบ้าน เป็นฝันร้ายที่เหมือนกันทุกคน ฝันว่าพระองค์นั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นร่างดำมืดขนาดเท่าคน แล้วเดินเข้ามาหา พูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ก่อนที่จะยื่นมือมาแตะที่หน้าผาก ตรงจุดที่มันแตะจะร้อนราวกับถูกไฟลวก ทุกคนที่ฝันแบบนี้ จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับไข้สูง และมีรอยแดงที่หน้าผากเป็นรูปอักขระโบราณ เรื่องวุ่นวายดำเนินมาเกือบเดือน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันฝันเห็นลุงมายืนข้างเตียง สีหน้าเป็นกังวล ลุงพูดว่า หนูต้องเอาพระองค์นั้นไปคืนที่เดิม มันไม่ใช่พระธรรมดา มันเป็นสิ่งที่สิงสถิตของวิญญาณ ที่ถูกกักขัง ลุงไม่รู้ตัว นึกว่าจะช่วยรักษาไว้ได้ แต่มันต้องการเอาชีวิตคนเพื่อปลดปล่อยตัวเอง ต้องเอากลับไปที่วัดร้าง ที่ที่มันอยู่มาแต่เดิม พอตื่นขึ้นมา ฉันเล่าความฝันให้ทุกคนฟัง แม้จะกลัว แต่เราก็รู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เราตัดสินใจตามหาคนที่เคยขายพระองค์นั้น ซึ่งก็ใช้เวลาหลายวันกว่าจะสืบหาที่อยู่ของเขาได้ แต่เมื่อไปถึงบ้าน ก็กลับพบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน ด้วยอาการเดียวกันกับลุงเลย หัวใจวายตอนกลางดึก เราต้องใช้เวลาอีกหลายวันในการสืบหาตำแหน่งของวัดร้างที่ว่า ในที่สุดก็พบว่ามันอยู่ลึกเข้าไปในป่าทางภาคเหนือ การเดินทางไปที่นั่นไม่ง่ายเลย ต้องเดินเท้าผ่านป่ารกเกือบสองชั่วโมง แต่พอไปถึง เราก็รู้ทันทีว่าใช่ที่นี่แน่ๆ วัดร้างแห่งนั้นมีความรู้สึกบางอย่างที่คล้ายกับในห้องพระของลุง อากาศหนักอึ้ง เย็นผิดธรรมชาติ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกลางวัน แต่บริเวณวัดก็ดูมืดสลัว เหมือนมีหมอกบางๆปกคลุมตลอดเวลา พระประธานในโบสถ์พังทลายไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังมีร่องรอยของความศักดิ์สิทธิ์หลงเหลืออยู่บ้าง เราวางพระองค์สีดำไว้ที่ฐานพระประธาน จุดธูปเทียนบอกกล่าวขอขมาและสวดมนต์ ทันใดนั้น ลมก็พัดแรงขึ้นมา เสียงครืนคลานดังก้องไปทั่ว และฉันก็เห็นเงาดำขนาดใหญ่ลอยขึ้นจากพระองค์นั้น มันลอยวนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะจางหายไปพร้อมกับเสียงครวญครางที่ฟังดูเหมือนทั้งโกรธและโล่งใจ หลังจากนั้น อากาศก็เบาลงทันที ความรู้สึกหนักอึ้งหายไป แสงแดดสาดส่องลงมาในวัดร้างได้อย่างปกติ ตอนกลับมาถึงบ้าน ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ห้องพระไม่มีเสียงประหลาดอีกแล้ว ไม่มีกลิ่นธูปลึกลับ ไม่มีพระเครื่องเคลื่อนที่เอง และไม่มีใครฝันร้ายอีกเลย แต่เราก็ตัดสินใจจะไม่เก็บพระเครื่องไว้ทั้งหมด เราคัดแยกพระที่มีประวัติชัดเจน ที่ลุงได้มาจากวัดที่เชื่อถือได้เท่านั้น ส่วนที่เหลือ เรานำไปถวายวัด ให้ท่านจัดการตามที่เห็นสมควร ส่วนห้องพระ เราตัดสินใจจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน แต่ก่อนจะทำการปรับปรุง ฉันขอเข้าไปในห้องเป็นครั้งสุดท้าย ตอนที่เปิดประตูเข้าไป ฉันรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแผ่ซ่าน มันไม่ใช่ความอึดอัดเหมือนแต่ก่อน และฉันก็ยังเห็นภาพลุงนั่งสวดมนต์อยู่ที่หน้าตู้พระด้วย มันเป็นภาพที่จางๆ เหมือนภาพซ้อน แต่รอยยิ้มของท่านชัดมาก ท่านพยักหน้าให้ฉันเบาๆ ก่อนที่ภาพจะจางหายไป เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ สอนให้ฉันเข้าใจว่า ความศรัทธาเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ทุกอย่างที่ดูศักดิ์สิทธิ์จะปลอดภัยเสมอไป บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจะช่วยปกป้องเรา อาจกลับกลายเป็นภัยได้ หากเราไม่รู้ที่มาที่ไปของมัน ทุกวันนี้ ฉันยังคงรักษาพระเครื่องบางองค์ที่เหลือจากลุงไว้ เป็นพระที่มีประวัติชัดเจนที่ลุงได้มาจากวัดที่เชื่อถือได้เท่านั้น ฉันตั้งไว้บนหิ้งเล็กๆในห้องนอน เป็นที่ระลึกถึงท่าน และเตือนใจตัวเองว่า ความศรัทธาที่แท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของมากมาย แค่มีสติ และระลึกถึงคุณงามความดีก็เพียงพอแล้ว บางคืนฉันยังฝันเห็นลุงอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ฝันร้ายอีกต่อไป ท่านมักจะนั่งสวดมนต์อยู่ที่หิ้งพระในห้องฉัน ใบหน้าสงบ มีรอยยิ้มบางๆ เหมือนกำลังมาเยี่ยมเยียน และคอยดูแลหลานสาวอยู่ห่างๆ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงถึงหลงใหลในการสะสมพระเครื่อง ท่านต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ต้องการที่พึ่ง และอาจจะโดดเดี่ยวเกินไป จนไม่ทันระวังตัว แต่สุดท้าย ท่านก็ได้ช่วยปกป้องพวกเราทุกคน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของท่านเอง เรื่องราวของห้องพระหลังนี้ ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังนอกจากคนในครอบครัว มันเป็นบทเรียนที่มีค่า และเป็นความทรงจำที่จะอยู่กับฉันตลอดไป ทุกครั้งที่มองไปที่ห้องพระนั้น ทุกครั้งที่มองไปที่หิ้งพระในห้อง ฉันจะนึกถึงลุง นึกถึงความรักและความห่วงใยที่ท่านมีให้ครอบครัว และสัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่หลงไปกับสิ่งที่เกินพอดี เพราะบางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่วิญญาณหรือสิ่งลี้ลับ แต่เป็นความโลภและความหลงของมนุษย์เราเอง ที่บางครั้งก็พาเราไปไกลเกินกว่าจะหวนกลับ